แต่ว่าตอนนี้ค่ะสำหรับช่วงนี้เองนะคะ กับช่วง Social 5 Top
เดี๋ยวผมพาไป
Social 5 Top Topic
เรียนกับคุณคริสโตเฟอร์คริสไหม
ครูคริส เรียนมาแล้ว
นี่เรียนแล้วเหรอ
เรียนแล้วถ่ายรายการด้วยกันด้วย
ทำไมไม่มี
ไม่ซึมซับเลยฮะ
ไม่อะไรเลย
Social 5 Top Topics นั่นเองค่ะนี่ดิฉันเว้นวรรคผิดโอเคปะ
ครับ อ่า จ้าให้อภัย
ห้าอันดับ5อันดับมาดูกันดีกว่าว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง
จ้า อันดับแรกนี่มันมาจากพันทิปฮะซึ่งเป็นเรื่องที่แบบว่าอยากจะเตือนทุกคนดีกว่าอยากจะเตือนสาวๆหรือน้องๆหนูๆทุกคนที่อยากจะสวย
ค่ะ อืม
แต่ว่ามันมีพิษมีภัยเพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน Social network มันบูมมากขึ้นพอมันบูมเนี่ยการที่จะถูกล่อลวงหรือถูกหลอกลวงก็เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องราวของการทำสวยโดยใช้เพศสัมพันธ์มาล่อลวง
ใช้ได้ยังไงอ่ะ บ้าเหรอทำสวยด้วยเพศสัมพันธ์ มันจะสวยได้ยังไงล่ะคะคุณ
คือเขามีการแบบอินไว้คนหลายๆคนให้เข้าไปเป็นเพื่อนกับใน Facebook ใช่ไหมฮะเราก็จะแชทถามว่าอยากจะสวยไหมหรืออยากจะอะไรไหม
ค่ะ อยากจะแบบยังไง
เรามีวิธีโดยไม่ต้องไปฉีดไม่ต้องไปผ่าไม่ต้องไปทำอะไรเลย
อ๋อ โอ้เราจะสวยได้ยังไงล่ะคะคุณ
ใช้วิธีแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติบำบัด
ธรรมชาติบำบัดโดย
ดิฉันแนะนำว่าธรรมชาติบำบัดเนี่ยมันไม่มีอ่ะคุณ นอกจากแบบทานอาหารสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยถึงจะได้
ใช่แต่เขาก็บอกว่ามันเป็นวิตามินแต่ว่าเขาใช้การมีเพศสัมพันธ์
อืม ค่ะ
ในการดึงคนในการแบบจะทำให้ทุกคนมีความสวยหรืออะไรสวยอะไรประมาณนี้แหละ
โอ้ อ๋อฮะ
ซึ่งแบบถ้าเกิดคนที่ไม่ได้รู้ detail หรือรู้รายละเอียดอะไรเข้าไปขนาดนี้เนี่ยอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพหรือของอะไรก็ได้
เดี๋ยวนะคุณ การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันทำให้คุณสวยได้ยังไงคะ ถ้ามันไม่ได้เกิดจากความรักตอนเกิดจากความรักมันก็ไม่ได้มีการ คือทำแล้วทำให้หน้าตึงหรอทำแล้วทำให้แบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะจมูกโด่งขึ้นหรอ
เออไม่รู้เหมือนกัน
มันก็ไม่ใช่ไง ยังไงมันเป็นงัดส่วนไหนกันนะคะ งงค่ะดิฉันไม่เข้าใจ
แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
ดิฉันไม่เข้าใจคนที่เชื่อมากกว่าเออ
ใช่แต่ผมไม่รู้มีคนเชื่อไหมแต่ว่าพอดีมีคนที่เข้าไปเจอเองแล้วเขาก็มาเผยแพร่เพื่อที่ต้องการให้ทุกคนได้รู้ว่า
อืม
เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วล่ะเออมีเรื่องแบบนี้มัน
มันมีเรื่องแบบเนี้ย มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมแล้ว
ไม่ใช่แล้วมันแบบมันไม่ใช่ที่ไม่ใช่เรื่องที่จะทำให้ทุกคนสวยเพราะว่าเรื่องอย่างนี้
ค่ะ
ครับผมนี่ก็เป็นเรื่องที่แบบควรจะต้องตักเตือนกันแล้วก็บอกว่ารู้กันไว้นะฮะว่า
จริง
อย่าไปเชื่อเรื่องราวพวกนี้เพราะว่ามันไม่มีทางหรอกมันไม่จริงมันไม่จริงมันลำบาก
อืม
มันยากและมันน่ากลัว
ค่ะ
มากครับ
มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากคือตอนนี้เนี่ยคือเขาก็มีส่งต่อๆกันมาว่ามันมีเกิดขึ้นแล้วส่วนเหยื่อที่โดนไปเนี่ยยังไม่ได้ระบุออกมา
ใช่ ใช่ครับ
ไม่มีใครออกมาบอก
ครับผม
เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของสังคมเราที่เกิดจะออกมาพูดแบบนี้เนี่ย
อืม
ก็อาจจะมีความรู้สึกว่าอายกัน
ใช่ครับ
อืม
แต่ว่ายิ่ง
อายที่ต้องบอกว่าเออสมมติถ้าเกิดไปแจ้งความตำรวจก็จะถามคำถามที่แบบแอบปวดใจสำหรับผู้หญิง
ใช่ อ่าถูกต้องว่าจะต้องโดนอะไรยังไงนะโดน
โดนเข้าไปกี่
เออ
องคุลีอะไรอย่างเงี้ยมัน detail อะค่ะ
แล้วมันก็ต้องถามไปอีกว่าโดนหลอกหรืออะไรยังไงมันก็จะกลายเป็นแบบว่าทำให้รู้สึกแบบสำนึกบอกว่าเฮ้ยเราทำไมเราถึงโดนหลอกทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้ไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ทำไมคุณไม่สม อืม ใช่แล้ว คนก็เลือกที่จะแบบไม่ออกมาปรากฏตัวนะคะ ว่าเคยตกเป็นเหยื่อหรืออะไร แต่อยากให้รู้เอาไว้นะคะ ว่าวิธีการทำสวยเนี่ยมันมีหลายวิธี ถ้าเกิดธรรมชาติบำบัดมันอยู่ที่การกินกับการออกกำลังกายเนี่ยคือวิธีธรรมชาติจริง
ใช่ ถูกต้อง กินอาหารครบให้ครบทุกหมู่เหล่าพักผ่อนเยอะๆออกกำลังกายแค่นี้เองฮะแค่นี้ก็พอแล้ว
ๆใช่แล้ว อืม เนี่ยทุกหมู่เหล่าไม่ว่าจะเป็นนะคะ หมูอินทรีนะคะ หมู
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ก็พี่พูดเหมือนแบบเหมือนเป็นแบบว่ากองลูกเสือหมู่เหล่า
เหมือนพวกคาร์โบไฮเดรตโปรตีนอะไรนะโปรตีนอ่า
เออ โปรตีน วิตามินเกลือแร
อะไรอย่างงี้
่
แค่นี้ก็พอแล้วครับ
คือจริงๆมันก็หลาย ๆ คนบอกโอ้มันไม่ มันทำให้มันไม่มีเวลาที่จะทานไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่จริงๆแล้วนะคะ เรื่องของการกินกับมันเป็นสิ่งที่สำคัญ
ถูกต้องครับ
คือเคยได้ยินใช่ไหมแบบ คุณจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณกิน
ถูกต้อง
when you eat อะไรนะ พูดสิ
ไม่รู้
<laughs>
I don't know you know
เคยได้ยินมาชอบประโยคเนี้ย แต่จำไม่ได้มันพูดว่าอะไร
งั้นพอจบไว้ตรงนั้นแหละกองมาไว้ตรงนี้แล้วครับ
โอเคจะ ใครรู้ส่งมาบอกหน่อยสิคะ
ครับ
<laughs> คือจริงๆคือได้เคยได้ยินพี่มาพูดพี่มาพาพูดว่าแบบคุณอะกินอะไรเข้าไปเนี่ย
อ่า
มันก็จะส่งออกมาทางหน้าตาหรือว่าผิวพรรณของคุณเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
อืม
อืมอย่าพูดต่อเลยนะจบมาตรงนี้แหละ
ได้ค่ะจบค่ะ โอเคค่ะ มาดูกันที่อันดับที่สี่กันดีกว่า
ซึ่งเป็นเรื่องที่แบบว่าคือเพิ่งตกรอบไปด้วยนะเพิ่งจะตกรอบ The Star ไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ
กับน้องสมายครับ
น้องสมาย
ซึ่งหลังจาก week ที่เป็นลูกทุ่งอ่ะโดนรู้สึกจะโดนโจมตีค่อนข้างเยอะ
คือน้องสมายจริงๆแล้วมาเป็นอันดับต้นๆในตอนแรกเลยนะ
ใช่ครับ
คือหลายๆ คนชื่นชอบด้วยความน่ารักด้วยความใสๆของสาวคนนี้จนเรารู้สึกว่าน้องสมายไม่น่าจะตก
อืม
น้องสมายไม่น่าจะตกรอบเพราะเป็นหนึ่งสาวที่น่าจะแบบหลุดเข้าไปลึกๆเลยอ่ะ
ถูก แต่หลายๆคนก็มองว่าเฮ้ยทำไมน้องสมายถึงแบบว่ามีพัฒนาการแต่ว่าไม่ได้ไม่ค่อยได้ดีขึ้นแต่ว่าอยู่ที่เดิมโดยเฉพาะ
อืม
week ที่เป็นลูกทุ่งเนี่ย เรียกว่าพูดตรงว่าก็ไม่ได้ดีมากเลยทีเดียวไม่ดีเลย
ไม่ได้ดีเลยใช่ไหมคะแต่ล่าสุดที
แถมยังโดน commentator เล่นไปอีกหลายดอกเหมือนกั่น
เป็นแบบ week ล่าสุดนี่คือเป็นคู่ร้องคู่กับคุณฤทธิ์น้องฤทธิ์เรืองฤทธิ์นั่นเอง
ใช่ครับ ดูไม่ทันดูไม่ทันร้องดีไหม
กุ๊กไก่หลับ
ไม่ได้ช่วยกันเลยแต่ว่าดูพี่ได้ดูตอน
แอบดู หน่อยว่าน่ารัก แอบดูหน่อยคือแบบว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นอะไรอย่างงี้
ได้ดูตอน ที่ร้องเดี่ยวดีมาก
น่ารักอะ ค่ะ
ได้ดูตอนที่ร้องเดี่ยวก็
อืม
ถือว่าดีกว่าลูกทุ่งแต่ว่าก็ไม่ได้ดีมากเท่าที่มันควรจะเป็น
ค่ะ
ครับผมก็เลยแบบมีแฟนคลับด้วยแบบว่าหลายๆคนก็แบบไม่ใช่แฟนคลับแฟนคลับ
อืม
The Star หรือหลายๆคนที่แบบว่าทำไมถึงยังอยู่ในรอบนี้
ค่ะ
ซึ่งมันก็มีมาตั้งนานนะไอ้พวกเรียลิตี้หรือมีแล้วมันจะมีกระแสบอกว่าเราไม่อยากให้คนนี้อยู่เพราะว่าคนนี้ไม่ได้ทำผลงานที่ดีจริงๆให้กับ
ค่ะ
The Star หรือกับเรียลิตี้โชว์อะไรต่างๆก็ตามแต่นะครับ
อืม
จนกระทั่งยิ่งมี clip อันหนึ่งที่หลุดออกมา
เป็น clip ของ
เป็น clip ของน้องนี่แหละฮะ
น้องสมาย
ใช่แต่ผมว่ามันไม่ได้เป็นประเด็นหรือว่ามันไม่ได้เป็นอะไรมากอ่ะมันเป็นแค่การแบบเต้นกันขำๆกับเพื่อนน่ะ
อืม หน้าร้านกาแฟ
เออแบบคือ
ไหนคือน้องสมายคะ
ขวาฮะขวาฮะ
คนเสื้อสีดำ
เออ
มันเป็น clip เก่าเมื่อ
เก่ามากคือแบบเหมือนเด็กๆอ่ะแล้วก็แบบถูกแบบคนที่แบบแอนตี้อ่ะนำ
ดูเด็กมากอ่ะ
clip นี้มาโจมตีซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่อง
ทำไมอ่ะทำไมต้องโจมตีน้องเขาอะคะว่า
คือว่าอาจจะแบบว่าเต้นแบบเหมือนอ่ะพูดกันตรงๆอาจจะเหมือนเด็กแบบเด็กแว้นหรือเด็กอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ๊ยก็มันเป็น clip แบบเต้นขำๆด้วยเหอะดูสิ
แต่มันก็แบบ ใช่
เกิดว่าเขาเหมือนตั้งใจเต้นขำๆด้วยซ้ำนะ
ใช่คือแบบ คือพูดง่ายๆคนที่อยากจะโจมตีเห็นอะไรมันก็หยิบไปเป็นประเด็นอะไรได้หมด
โอ้ถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยกุ๊กไก่เนี่ยตายไปข้างแล้วค่ะคุณค่ะ clip กุ๊กไก่เลื้อนๆเยอะมากเล่นฮูลาฮูปอะไรอย่างเงี้ยคุณนึกออกปะ
วันนี้ต้องไปขุดมาแล้วอ่ะ
โอ้ไม่ต้องขุดดิฉันพร้อมเปิดเผยฉันเป็นคนเปิดเผยอยู่แล้วด้วยคือแบบเวลาเราอยู่กับเพื่อนๆอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อ่า
งานแบบน่ารักน่ารักงานเลี้ยงรุ่นเงี้ยเราก็แบบอ่ะ entertain อย่างมีความสุข
จัดเต็ม
จัดเต็มโดยที่ไม่มีแบบเรื่องราวของน้ำเป็นนิสัยใดๆทั้งสิ้นดิฉันก็เป็นคนสนุกอยู่แล้ว
อ่า กินน้ำส้มบ้างงั้นเถอะ
ดิฉันกินน้ำเปล่าด้วยซ้ำค่ะคุณค่ะกินน้ำเปล่าค่ะ
กินน้ำเปล่า น้ำใต้ศอก
ไม่น้ำเปล่าธรรมดาแล้วดิฉันก็แบบว่าคือสามารถสนุกสนานได้อย่างเป็นปกติฉันก็เอาฮูลาฮูปแล้วมันจะมีช่วงฮิตฮูลาฮูปอ่ะ
อ๋อ ครับครับ
ฉันก็ฮูลาฮูปใหญ่เลยคอฮูลาฮูปแขนฮูลาฮูปตัวฮูลาฮูป
นี่ซึ่งมันก็ไม่แปลกที่น้องจะมาเต้นอย่างนี้ แต่ว่ามันอาจจะดูเยอะสำหรับบางคนไปหรือเปล่า
หรอมันดูตลกนะสำหรับเราแล้วมันดูตลกดูแบบ
ก็ดูเลื้อนๆอ่ะทั่วไปอ่ะเลื้อนๆทั่วไป
เนี่ยดูดิ ดูเลื้อนๆใช่ดูเป็นเด็กเลื้อนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขำๆอ่ะ
คือแบบผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องเอา clip มาปล่อยแล้วแบบสร้างเป็นกระแสแบบว่าทำให้แบบเอาพูดง่ายๆทำให้ไม่ชอบน้องเขาอ่ะ
หรอ
เออ
กูเกิดว่าคนไหนที่เป็นแฟนคลับตัวจริงไม่น่าจะรู้สึกไม่ดีกับ clip นี้หรอก
อืม
คนไหนที่รู้สึกว่าเออชอบน้องสมายอยู่แล้วก็คือจะเฉย
แต่ผมว่าควรจะเป็นพวกที่แอนตี้มากกว่าที่แบบว่าแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องแอนตี้
ๆทำ จะถามว่าทำไมถึงแอนตี้อาจจะเพราะว่าคือคนเราเนี่ยมันมีอยู่สองประเภทค่ะคือเห็นแล้วก็รู้สึกเฉยๆกับเห็นแล้วไม่ถูกชะตาเลย
เออ อ่ะใช่ เออมันก็มีแบบว่าหมั่นไส้หรืออะไรอย่างเงี้ยเออก็มี
ใช่ไหมบางคนแบบแค่เห็นหน้าปุ๊บก็ไม่ชอบเลยก็มีแต่บางคนก็อย่างเงี้ยแหละเขาถึงได้บอกว่ามีทั้งคนรักทั้งคนเกลียดเราไง
คือบางทีอยู่ดีๆเราก็มีคนเกลียดได้เหมือนกันนะแบบว่าเออ
อยู่ในที่แจ้งก็มีคนเกลียดได้อย่างเงี้ยแหละนะแต่ว่าสำหรับ clip นี้เนี่ยคือเขาก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ใน Social เน็ตเวิร์กเองนะคะว่าเออเนี่ยน้องสมายออกมาทำตัวแบบนี้มีวิพากษ์วิจารณ์ว่า
ใช่ เหมือนกับแบบทำตัวไม่เหมาะสมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเท่าที่
เหมาะไม่เหมาะ แต่มันหมายความว่าก่อนน้องเข้าสมัครนะ
ใช่
มันเป็น clip ก่อนน้องเขาเข้าสมัคร
ซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวกับการที่จะแบบ คือมันไม่เกี่ยวเลยอะว่ากันตรงๆก็คือแบบถ่ายเอาสนุก คือคนเรามันก็มีถ่าย clip ถ่ายเล่นถ่ายอะไรกัน่บ้างแหละแหม
ใช ถ่ายเล่นๆขำๆเออถ้าเกิดแบบเป็น clip ที่แบบวาบหวิว
เออ
อย่างเงี้ย
แล้ววันนี้มีด้วยวันนี้มีเรื่องนี้ด้วยมีเรื่องนี้ด้วย
มีด้วยเหรอ โอเคอันดับที่ต่อไปคะ
อันดับยังเป็นอันดับที่สองอันดับที่สามยังไม่ใช่
อันดับที่สามนี่โอ้ยรุนแรงเหมือนกันคุณแอบรู้มาบ้างเหมือนกันนะคะสำหรับราชินีเพลงป๊อป